ปลายังกินบ่ กินน้ำกลนนี่นี่
หาเบิ่งก่อนค่ะ มันกินน้ำก่นเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพุ่น
ฮะ
ยินพุ่นเฮ้ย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 
เฮ้ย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 
บ่เห็น
โอ้
อยู่บ่ปอดถู
โอ้ โอ้
อุ้ย
ยโฟมเขาจมเลยแบบนี้มีลุ้นค่ะมีลุ้น
นั่น เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมีแนวดึง พี่ฟองน้ำขึ้นพี่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ป่าบ่ป่าหน่อยเดี๋ยวโอ้ป่าหน่อยบ่เหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
บัวน้อย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
บัวน้อย มาเด้อเฒ่าต่ำมาเด้อ โอ้ย มึงค่ะพี่น้อง
มามาพี่น้องมา
จ้า
<laughs> นี่ตอนใหญ่ๆ
โอ้ยทอนเอิกมันเลยค่ะจักเลยพอนุ่มๆเลย
โอ้ย หนุ่มๆโอ้ยเปื่อยดีแฮง
เปื่อยดีดีเนาะพ่อเนาะ อืม
ต้มเรื่องหมองเลยเอื่อยก็เปื่อยดี
อืม ต้มข้าวเดียว
ฮะ
ต้มข้าวเดียวกับเปื่อยหนู
อืม
บ่
ถือใจพ่อตาค่ะ
มันแนวสิบ่
บ้านนาพาสุขสวัสดีค่ะมื้อนี้ปูสิพาพี่พาน้องมาใส่เบ็ดโฟมค่ะ หากินใกล้ๆบ้านแหน่จักหน่อยเนาะค่ะมื้อนี้ไม้ของเฮาก็เป็นไม้ป่าผือหกๆนี่ล่ะเนาะค่ะ พื้นที่ค่อนข้างจำกัดแบบนี้ใส่เบ็ดจักสามสิบหลังก็น่าสิพออยู่เนาะค่ะเหยื่อเฮามื้อนี้ใส่เป็นเหยื่อขี้กระเดียนค่ะไปค่ะเดี๋ยวไปใส่เบ็ดนำกันเลยค่ะ โอ้ เขาห่มมาเย็นดีแห้งเนาะเฒ่าต่ำเนาะ
เย็นดีอยู่สวัสดีครับ
<laughs> ไม้นี่บ่ได้มาใส่โดนแห้งค่ะพี่น้องเนาะจักสิว่าโดนซ้ำใดจนลืมข้าวแหม
ครับโอ้ มาใส่หมวดหมวดก่อนมันบ่หมานนะครับก็เลยบ่ได้มาอีก
อืมแต่โดนเลย
ก็โดนแล้วล่ะเว้นไว้โดนเติบอยู่
อืมมาลองเบิ่งค่ะมื้อนี้เนาะสามสิบหลังอเจาะกับพ่อเฮาเนาะ
ครับ ใส่พ่อเจาะพ่อได้ไปเฮ็ดกิน
จ้ะไปลุยเลยเฮาขออนุญาตใส่เบ็ดก่อนเนาะค่ะเดี๋ยวถ่าลุ้นนำกันช่วงหัวค่ำเลยค่ะ
ไปครับ อืมล้างโลก
ล้างแหลกหิมทางเลย
บ่ติงเลย <laughs> เสือกยังอยู่คือเก่า
บ่จริงเลย
โอ้ย
<laughs> โอ้ยังอุ่มปุ่มอยู่
เดิน ปุ่มลงไป
เหยื่อ เขาท่าเขาท่า <laughs>
ไปเลย
เอาเบิ่งหากินไกลบ้าน สิหมานบ่บ่เกินสองกิโล
ไม่จริง โอ้ยปกติ
<laughs> ปกติแห้ง
ปกติช่วงนี้มันนั่น อยู่คนละ
ข้อยว่ามันออกทางนอกแหม
เออ
มันออกหากินทางนอกเดะช่วงนี้น้ำหลายหลายจั่งซี้
เฮ้ย
หือ
ผมก็เห็นเลยเฮ้ย
เฮ้ย โฟมเสียค่ะ
มีรุ่นมีรุ่นแล้วมีรุ่นแล้ว
บ่เห็นเลย ไสๆๆหาเบิ่ง
ใส่นบัน คือไปเสร็จละ
มัดอยู่บ่แม่นบ่
นี่ละซอยนี้ละ
มึงดูมึงดูบ่เห็นโฟมเลยค่ะพี่น้อง
มัดอยู่ มันมัดมัดอยู่ ไม่ใช่วะ
เห็นบ่ หาก่อนเถอะหา
มัดอยู่นะคือจะไปง่ายเถอะ เดี๋ยวเดี๋ยวหาก่อน
อืม ใจต้องใจเย็นๆค่ะ
อย่านำคุณแล้ว
คัน คันดึงคักๆแนวนี่
โอ้ย
ฮะ
จำดิบลุงพี่
เห็นแล้วโอ
โอ้อยู่เด้อ
้ยพุ่นน่ะ ดึงลงบักเลิกเลย
นี่ครับนี่
ลุ้นเบิ่งค่ะลุ้นเบิ่งมันสิอยู่บ่บัดทีนี้
มันเยอะขี้เดียนที่สิรุดขึ้นเยอะเนื้อหมูบ่
อืม จะขย้อนออกได้บ่
ป้าที่ดึงลงเลย
ตึงบ่เฒ่า
ก็ตึงเนี้ยมันของอยู่
มันยังมันยังหัวค่ำอยู่คันแม่นนี่มันก็สิบ่ทันเรียบร้อย
แต่มันของเขามันอยู่เนี่ย
สิบ่สู้มือแหน่บ่
จำรุดโอ้เปียกแล้ว
โอ้ย ทำใจโลดเจ้าน่ะ คันใส่เบ็ดโฟมป๊าด
คือลงคักดิ
อีกหน่อยหนึ่งก็คือลงตึกแหล่ะ
คือดิน
เห็นบ่เฒ่า
ก็เห็นโอ้ปาทู
อยู่ อยู่บ่อู้ ป๊า
โอ้
ด บักใหญ่เลยค่ะพี่น้องเหลืองไว้หุย
โอ้ยยังดินอยู่ยังดินอยู่
อู้ ยังดึบๆอยู่บ่ติ
เออเป็นเป็นอยู่
อุ้ยมาแล้วค่ะพี่น้องโอ้ยบักใหญ่เลย
มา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 
ขึ้นมาเฒ่าตั้มคุ้มค่าลงเล่นน้ำอยู่ค่ะ
ว่าอยู่คือจมครับแท้
อู้ บ่ได้พ้อโดนละเด้อนี่จังสิ
โอ้
อู้ เก็บเฮาเก็บเก็บ
ถึงใจพ่อเฒ่า
เอ้ยถือใจบ่สุคนเลยล่ะนี่ถ้าสิเหลืองอุ้ยหุยแนวนี้
งานนี่ เฮ้ย
อ่า ลงถุงไป
มันเมือน
เพิ่นสะพายไว้
เอ๊ะ
โอ้ย สุดยอดหมานค่ะ ไป นี่อาเท้าเบ็ดเบ็ด อ่ะ ใส่ไว้พอได้ลุ้นตอนเช้าค่ะ
ได้ปลาแล้วเลือกเนี่ย
เออ ขนาดแน่เบิ่งทั้งหลังยังหูว่าเฒ่าต่ำยิ้มเลยเดี๋ยวนี้
เฮ้ย
ฮะ
อันนี้ก็จม
ใส่เอ้าโอ้จมลงหน่อยนึง
จมเลยนี่ จมเลยนี่
จมเลย นี่ ดึงลงน้ำค่ะ นี่ผิดปกติค่ะแบบนี้
อืมอืม
รุ่นรุ่นเฮา
ต้องมีแนวดึง ถ้าบ่สั่นบ่จมดอกโฟม
อืม มันต้องมีแนวดึงละ แต่ว่าอีหยังเท่านั้นล่ะ
โอ้โอ้อยู่บ่น้อ อยู่เด้อ
เดี๋ยว สิตึงๆแหน่บ่
โอ้ ตัวไม่โต
มีตัว
อืม ได้แต้มเพิ่ม สองหลังซ้อน
เลี้ยงหลังติ
เอ
โอ้
องามๆพอกินพอกิน
ยใส่หน่อยนุ่ม ใส่กำลังพอกิน
ต้มแซ่บ
กำลังกินแซ่บ
ๆอืม
อ่ะ นี่ วัยรุ่นวัยรุ่น <laughs> เลี้ยงหลังค่ะเลี้ยงหลังอู้เขาท่าเขาท่า เชฟสองแต้มค่ะเลี้ยงหลังเลย บ่ได้ส่วนพอตามมาหารอเบิ่งดวงน้ำใบตองกล้วยเว้ย เอาไปกี
เอาเอาคือมีคือจังตึง
ฮะ
จังตึงๆอุ้ยนี่เด้อุ้ย
โฟมบ่จมได้ล่ะเอ้า โฟมก็บ่จมแหมโอ้
มัน
ยตัวใหญ่ก็ขี้กระเดียนน้อยหนึ่งจังสิก็กล้ามากินเนาะ
โอ้ เรื่องอะไร
บ่รอดแม่นบ่
ยังหน่อยลงเรื่อยครับ
บ่รอดดอกเนาะ
บ่รอดดอก
เออบ่รอดค่าโฟมอยู่
มาผมมา
อ้าว
อีกหลังเดียว
ปาดหมานเลี้ยงหลังเลี้ยงสามเลยแหม
ที่เหลือก็
หมานคักหมานคักเนาะ
เก็บไปเลย เนี่ย โอ้หลังนี้ปกติ
สองหลังเลยเนาะหมองนี้เนาะ
เฮ้ย เฮ้ย
หืม
เห็นอยู่เห็นเลยโอ้จม จมอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่
ฮะ ใส่
จมจมจม
อุ้ยหลังนี้โฟมจมค่ะพี่น้อง
เอ้ย
โอ้
เอ้ย
ยโฟมเขาจมเลยแบบนี้มีลุ้นค่ะมีลุ้น
งาน มาสิอยู่คือสิ
ลุ้นเบิ้งบัดนี่สิแนวใด
สิอยู่บ่คือสิรอดไปแล้ว
อืม แต่คันโฟมจมนี่คือมีลุ้นเลย
โอ้ย ไปไหน
บัดนี้ก็ลุ้นแนวใด
โอ้ลงดิ
โอ้โห
ว่ามันตื่นๆบ่แม่นตัวนี้
เกือบเพียงเอว
โอ้
เห็นบ่เท่าเอ้
เย้
ย สมมติตัวใหญ่แท้
โอ้ย
โอ้ยใส่มุมลึกตัวนี้
เอาไปครับ
เอาเก็บเลยเนาะเพราะเฮาบ่ได้มีเปลี่ยนล่ะค่ะเอามาแค่สามหลังหนึ่ง
เออ โอ้เกินคาดแน่
<laughs> ว่าใส่หน่อยๆอจเอามาเปลี่ยนสามอันหนึ่งมาขึ้นมาเท่าตั้ม
โอ้
โอ้ยแต้มที่สี่
เอา
หมานคักหมานคัก
มีแต้มหมดมา ไปถอย
ไปไปต่อค่ะ อีกบ่พอหาหกหลังเนาะเบ็ดเฮา
เอ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หึ
จมจม
โอ
จม้หน่อยนึงจมหน่อยนึง
จมลงหน่อยนึงอยู่ค่ะ เห็นค่ะพี่น้อง
จมแนวนี้
นี่ จมลงน้อยนึง
ป่าบ่ป่าหน่อยเดี๋ยวนี้โอ้ป่าหน่อยบ่เหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
โบน้อย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โบน้อย เรียบร้อยแล้ว
โอ้ยเรียบร้อยแล้วปลาโคปลาโค้
โอ ยงามๆเลยใส่กำมันอ้วนตุ๊บแต่ว่าแข็งแกเด
งามๆเลยครับโอ้ ย โอ้ดะอ้วนตุ๊บ ไม่ไม่อยู่แต่ใช้
เออ ตาใสๆแต่แข็งแกเด <laughs> เดี๋ยวปลดกันค่ะ อืม
โอ้ว่า
เหยื่อขอบจักรวาลนี่ได้การอีหลี
ได้ทุกปลา
เอาเบิดคูแนว
แต่ว่าสิหล่นง่าย
อืม โอ้โห งามๆเลยค่ะพี่น้อง
ยังอยู่เด้นี่
ค่ะนี่อ้วนตุ๊บ
อืม เอามันลงไป
นี่ หมานๆค่ะหมานคักนี่
บ่ได้มาใส่โดนคือเลย
<laughs> จนลืมข้าวเนาะบ่ได้มาโดนแห้งไม้นี่
สกีมาอยู่ครับมันบ่มันก็เลยบ่ได้มาโดน
เออ
กินไว้บ่โดน
เว้นช่วงโดนแห้ง
ไปก็ได้ เฮ้ย
เฮ้ยทางหน้าเท่าต่ำ
เฮ้ย
อีหยังคือฟูข้างล่าง
ตัว ตัวมันจมบ่
นิดเดียว
จมบ่
บ่จม
มันบ่จมมันบ่
อืมดึงมึงที่ล่ะ
ก็บ่มันก็บ่ถึงเอ้ยนั่นเอ้ยเฮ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 ้ย
ฮะ เฮ้ยเฮ้ยมีแนวดึง
เฮ้ย
พี่ฟองน้ำขึ้นพี่เลย
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปยัง
ปลาไม่เก็ตหรือปลาไหลโอ้
โอ้
ยสดสดเลยค่ะวู้
ย ว่าแล้วมันจมอยู่
ใส่หน่อยนุ่มงามๆโฟมกับบ่จมเว้ยพูน่ะ
หอนตะกินหอนตะกิน
เออกินเลิกบ่ล่ะเท่าทำ
เลิกเลิกเลิกต้องห่วงดอก
เอาจัดการมัน
อืมถ้ามันอยู่จังสีอยู่จังไหม
ปาดปลาไหลสามสี่แต้มแล้วนี่มาโพดแท้มื้อนี้
อ๋อ
จมบ่ หลังไหน
เพราะว่ามันแม่นข่อยใส่ของงานเด้เฮ้ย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 
เฮ้ยหญ้าติงหญ้าติง หญ้าติง
เดี๋ยวบังดูข่อยใส่อยู่ดิ นั่นนั่นเห็นบ่
นั่นเบิ่งค่ะพี่น้อง
โอ้ยแม่นบ่
แม่นหญ้าติงหยุดๆแต่ว่าโฟมบ่จม
โอ้ยจริงจริงอยู่คือติ่งควายแท้
ปลาน้อยบ่รู้แนวใด มันดูเขาต้อง
ไปยัง
ติงอยู่ติงอยู่
ปลาเข็ง
โอ้ มีส่วนรวมโอ้ยใส่พอกินอยู่
นะ โอ้ย
จัดการมัน อืม บ่เหลือ
มา
ลงถุงไปค่ะ
นับแต้มเลย
ได้สามชนิดเหรอเดี๋ยวนี้ โอ้โฟมรุดลงไปน้ำแล้ว
พูดเลย
อืม
เอาซ้ายมันเข้าไปปลดเอา
ใส่บ่หลายหลังก็ดีอย่างหนึ่งเนาะยามแล้วเร็วแฮะ แต่มันหังได้รุ่นหน่อย
อืม
หลังนี้ก็ปกติ
ไม่กินเบิด
หลังต่อไปเดเท่าตาม
บ่กินเลย
บ่ติงแล้ว
เบิดเลย
โอ้เบิดละตัวนี้แม่นอีหลีจอดกันแล้ว
เอาครับ
เอาเดี๋ยวจัดการกับเบ็ดก่อนค่ะหมานอยู่ดอกเนาะเท่าตามเนาะ
คิดเดียว งานนี้ครับ
โอ้พุ่นนะเอามามึงดูบู
งาน
๊
ไม่ธรรมดาเลย
ย รวมๆแล้วเบิดคูยางมันสิแปะโลพุ่นตัวนี้
โลดิ
เออ
เฮ้ย
เอา
นะครับ
เสียบเบ็ดไว้เฮาพอได้ลุ้นต่อตอนเช้าค่ะ หลังแรกค่ะพี่น้องย่างกายสิเมื่อล่ะโฟมบ่เห็น
บ่เห็น ไปใส่ปะ ปลายังกินบ่ กินน้ำก้นเนี่ยนี่
หามันก่อนค่ะมันกินน้ำก่นเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพุ่น
ฮะ
ดินพุ่นเฮ้ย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 
เฮ้ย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 
เฮ้ยปลาคอปลาคอ เดี๋ยวล่ะโคปลาคอ
เห็นโตสมองคือว่าปะโค ตกน้ำโอ้
เฮ้ย โอ้ปลาคอตัวบักงี้เลย
เห็นโตอีหลี
งาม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 ใส่ละผม
โอ้โห
โอ้ผมนี่ผม
มึงค่ะพี่น้อง พี่พี่พี่
โอ้โห
อุ้ย
โอ้ งามเลยดิเนี่ย โอ้ย
มึงค่ะพี่น้องอยู่จังมั่งมันของ
ของเดียวของเดียวนะ
กินเลิกบ่
กำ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 โอ้กำเต็มมือเลย
ใส่กำมันอีกแล้วค่ะโอ้กิน้น้ำก้น
โอ
อู้สีเมื่ออยู่แล้วนะนี่ อือ
โอ้โห
งามงามเลยงามกว่าตัวที่มันแข็งกระเดอีกเด้เถ่า
แม่น
โอ้
โอ้
โอ้ยคนสิหมานบ่ยากเด้ค่ะพี่น้องสิเมื่อพอแห้งไงสิย่างกายเบ็ดแล้ว
โอ้ เดี๋ยว
หลังแรก
ทำมัน
อืม
ไงเตือบด้วยตัวนี้
ไงแล้วโอ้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 อยู่นอกๆอยู่
โอ้ยปวดได้อยู่ปวดอยู่ ปวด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  ฮะใส่ขิม
อ่ะเดี๋ยวจัดการก่อน แบบนี้บ่มีปัญหา
ฮะ
นี่อุ้ยงามๆเลยค่ะพี่น้อง
หมันปิดไทย
ลงถุงไป
มา
คนสิหมาน <laughs> อ่ะ
ไปครับสุดท้ายดีแล้วล่ะบัดนี้
สุดท้ายอีหลีแล้วทางขึ้นเมื่อแล้ว
ย่างเมียเรามันยังติดอยู่เลย
อ่ะ <laughs> เสียบเยอะไว้ค่ะไปรุ่นตอนเช้าเสื้อตอนเช้ามันหมานเนาะ
ครับ
ไปจัดการเลยเฮา หลังแรกแจนี่เลย
ช่วงคือสิบ่เห็นเสือกนี่
อือ
โอ้ยเสือกยังปกติอยู่
ปกติ
หมานเสือนอนหลังหนึ่งขึ้น
อืม <laughs> สีเมื่อพ่อแห้ง
ไป
ลงอยู่เด้อ
ทำไมตัวเลย โอ้ยบ่ทันได้หลอนอยู่
<laughs>
อุ้ย หลังหลังต้องไปจม
หลังไหน ฮะ
หลังต้องไปจม
เอาเร็วๆสินะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูหลังก่อน
<laughs>
เฮ้ยอันนี้กระติด
อ้าวแต่โฟมโบจมนะ
ไปทิ้งไปทิ้ง
อ๋อ โอ้ย ตัวงามๆตัวนี้
มา
อ่า
เป็นเรื่อง
แต้มแรกแหกหมานลงถุงไปก่อนค่ะ
ลงทุนไป
ขวัญถุง โฟมบ่จมบ่ได้ลุ้นเลย แต่ว่าหลังต่อไปจมเนาะเฒ่าเนาะ
จมจม
ใส่เบิ่งดู มองก็กล้วยนี่ได้เนาะเฒ่าหรือจั่งไหน
นี่นะนี่น้อง
โอ้ แม่นอีหลีค่ะ อึ๊บ มาเด้อเฒ่าต่ำมาเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวกู
อุ้ย เบิ่งค่ะพี่น้อง จมลง หลายเติบ
โอ้
ลุ้นกันค่ะ
โอ้เหยียบสายมันเลย
ต่ำได้เล่นน้ำเจ้า <laughs> เพิ่นกับฟันก็กล้วยลงนี่
เออขี่เดือดมาขึ้นบนรถจากหลังเลย เอ้าอันนี้ไม่โต
มีโต
ใช่เลย เฮ
บ่ทันเอาขึ้นมาโอ้ย <laughs> เอียนหน่อยอีกแล้ว
้ เนาะสนิท สนิทงามอยู่
จังไดก็ต้องเอาไปเพราะว่าเรียบร้อยละ ได้ต้มอยู่ดอกนี้เฮ็ดกับข้าวได้
สนิทต้มแซ่บ
อืม ไป
ไปไป
เอาตามได้เล่นน้ำเว้ย
มันจมไม่เปียกหลดนี่
<laughs> ครับ
นี่นี่นี่มันขึ้นนี่ได้หลังนี่เฮ้ย
อืมเฮ้ยจมลงหน่อยนึงนี่นี่
จมด้วยนี่ จมลงด้วยนี่
โฟมเบียงลงน้ำหน่อยนึงค่ะ
นะ รุ่นกันนะ
หรือแม่นมันหนักหญ้าบุนี่เบียงลงหน่อยนึงอยู่
บ่บ่ตึงอยู่เลยนี่
ตึงบ่เอ้ารุ่นสนะรุ่นรุ่นเฮา
เออ มันขึ้นได้หลังนี่เด้
อืมตัวใหญ่นะ
เออ
อืม
โอ้ผม ผมบาง
หญ้าเหนียวติละเนาะ
หนาเนาะ
ยังดอกเดี๋ยวสิเปลี่ยนไหม
อุ้ยยัง
ลอยลอยมาแล้วบ่
โอ้ไม่ โอ้
เอ้า
วันเซียวกัน
โอ้ ย ตัวซ้ำกันเลย
เออสองแต้มด้วยในหลังนี่
<laughs> คักเนาะ เดี๋ยวเมื่อคืนนี้อันเลี้ยงหลังสามหลังเลยบ่แม่นบ่
เนียน
โอ้เดี๋ยวสร้างมันเถอะเท่าเอ้ย
เดี๋ยวเปลี่ยนไหม
เออ โฟมเนาะบางๆนึง
นะ
อืมใส่กำลังกินค่ะ
เออ
ขันแม่นขันแม่นออมขันแม่นพัดเพชรกะ กำลังกินง่ายๆเออ
เออสำเนียงเสียบ ไป
ไปลงถุงไปค่ะโอ้สามเตรียมแล้วตัวนี้
โอ้ยมันใส่ดุน ม้านเว้ย
<laughs> ขันได้มันมาเว้าจังได้ก็คือได้เนาะ หลังนี้ปกติเนาะเถาเนาะ ปกติบ่
เดี๋ยวผมเบิ่งก่อนเพราะว่ามันแปลกๆบ่เห็นบ่เห็นเสือก
แปลกแนวเลย ดึงเข้าไปใน มีแนวดึงอยู่เด้
โอ้นั่นดิ
เอ้า
ว่าแล้วนั่นบ่
มีโตเสยโอ้ยใส่ซ้ำกันเลย แม่นบ่โอ้ยแม่นอีหลี
เออ นี่แต่รุ่นนี้บ่
เออ
แต่ว่าไปรุ่นไปจ่อคันหน้าขึ้นตัวใหญ่สิ
เนาะ ตัวไปจ่อคันไถนานั่นว่าแม่นสูสีรุ่นรุ่นตัวใหญ่ที่เฮาได้เมื่อคืนเลยค่ะ ต้มแบบแซ่บสมกับจ่อคันไถนาขาด <laughs> โอ้แต้มที่สามแล้วตัวนี้
บ่ธรรมดาเลย
ธรรมดาว่าธรรมดา
ไป
หมานหมานค่ะ
อุ้ยหางานจมหางานจม
หืม หืม
หางานจม
หลังนี่จม
เดี๋ยวพูดร้านนี้ก่อน
อู้ จมจมจม
โอ้ยโตทำกันละคิดว่าพอมัน
มันจมลงบ่แห้งเนาะ
เออ
โอ้โอ้
โอ้ยลัง
นี่ค่ะพี่น้อง
ลังนี่ก็ของดีเลย
โฟมเฮาจมน้ำเลยเดี๋ยวทาเท้าต่ำก่อนค่ะ
โอ้โห เป็นจังได
อืม
เออพอได้ลุ้น
โอ้หมานเนาะเฒ่าเนาะ
พอได้ลุ้นพอได้ลุ้น
หมานตั้งแต่กลางคืนล่ะรอบเช้ายังหมานอีกอยู่ได้หลายแต้มแล้วเด้ ลุ้นเบิ่ง
ปลายังเดือ
ใหญ่ๆให้แหน่แหมเหลืองอุ้ยหุยยาวอาดลาดให้แหน่แหม
ตึงเรื่องเห็ด อยู่แท้ๆนะ
เอาเหลืองๆยาวอาดลาดเนาะมึงเฒ่าต่ำ
โอ้
เฮ้ย
โอ้
<laughs> มีลางสังหรณ์ว่าสิโตส่ำกันแม่นอีหลี
อีหลีเว้ย
<laughs> โคโลเคเล <laughs> น่ะลมวีวีมาล่ะลมสิเบิดฝนละแนวนี้
ไปฝนคนหนาวเลยเด้
อืม จักหน่อยนี่หารอใส่บ่วงเท่านั้นล่ะเฮา
อืม ใส่บ่วงแล้วข่อยหน้าหนาวเกี่ยวข้าวมานี่เอ้ย
อืม
ขัวเด็กเนาะ
โอ้ย เว้ามาแล้ว กินยามใดก็แซ่บยามนั้น ขัวเดึกผัดเผ็ดมื้อนี้เนาะเฮาเนาะ
เฮ้ย น้ำชม
หือ อ้าวอ้าวมีลุ้นแล้วมีลุ้นแล้ว
เฮ้ย มีรุ่นอีกแล้ว
เฮ้ยลงบักคักเลยค่ะพี่น้อง นี่โฟมเฮา มีลุ้นค่ะมีลุ้น ลุ้นเบิ่งมันสิซ้ำหมู่มันหรือสิใหญ่กว่าหมู่มัน <laughs>
สูสีกัน รุ่นนี้
เอาเบิ่งเอาเบิ่งเถือนตัวใหญ่เถ่า
เพราะว่า ผมลงบ่คักเลย คันรุ่นแบบอันใหญ่ๆเมื่อคืนนี่จำนิบ
จนหาบ่เห็นพุ่นล่ะว่าติ
เดี๋ยวบ่เออ มัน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 เอียนบ่
หยังล่ะเฒ่าเอ้
นั่น
ย ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึงอยู่
เอา
หน่อยนึงอีหลีนี่
สูสีกันสูสีกัน
<laughs> เออใส่สูสีเลย
<laughs>
เผลอๆก็คอกเดียวกันซ้ำบ่จัก
เสานี่ คุณโอ้เกี่ยว
อืม
เอาครับปลดกัน
จัดการค่ะ ลงถุงไปค่ะ เห็นแล้วโฟมขาวๆ
มันก็กิน
อืม หลังสุดท้ายค่ะ เบิดละเบ็ดเฮา
ถึงว่ามันของโอ้ยปลาเข็ง
ดึงลอยๆมา ฮะ
ปลาเข็งปลาเข็ง
เอา โอ้ยเหลืองอุยหุยแข็งแกแด
ปลดเลย
เอ้ยงามๆว้า
อ่า <laughs> คือเหลืองงาม <laughs> เหลืองอุ้ยเหรอ
ได้แต้มเสย ปลาเข็งสีทองพันสีทอง
เออ
<laughs> เอาลงถุงไปค่ะ
เอาเอาอันนี้ไหม
ถุงน้ำเจ้าไหม โอ้ใส่โฟมอ่ะ
เออ
โอ้เบิดละค่ะหลังสุดท้ายแล้ว
เออ
ปะเดี๋ยวจัดการกับเบ็ดละกะจังไปเบิงปลาร่วมเฮาน้ำกันอยู่บ้านเนาะค่ะ
ครับ
อู้รถหลายแฮง
หลายแห้งให้มือเศร้า
อืมวุ่นวันวุ่นวันอยู่
เออขึ้น
อันนี้มื้อคืนเนาะโอ้
เฮ้ยว่า
ยใหญ่แฮง
ว่าแล้วก็อ้างอีกก็ดก <laughs> มา
พุ่นน่ะอู้ อวยทางเหลืองๆมาเบิ่งดูเถอะต่ำ
นี่เลย
มูนน่ะยาวอาลาดเหลืองอุยหุยเลยค่ะหมานแฮงแต่ว่าปลาคอค้างไว้ก็เป็นแนวนี่วะ
อะ
สภาพมัน
คิดรุดแน่แล้ว
เออ
ครั้งเลยมันขึ้นนี่เลย
มันกระของข้างแห้งเนาะมันเหงานะ
จะตู มันขึ้นนี่สองสี่หก
เอียนหาโต
แปด
นี่ค่ะ อีกตัวหนึ่งตัวที่มันยังอันนี้อยู่เนาะ
อืม รวมแล้วแปดตัวโอ้คือเป็นงงสิ
หา โอ้คือของกันแนวนี้
มัน
คือเป็นตาได้ตัดอีกแท้ เมื่อคืนนี่ก็ได้ตัดตัดสายเลยเด้ค่ะมันพันกัน
ครับ
อ่ะสร้างมันเถาๆจังเคลียร์มัน รอบเช้าได้สาม บ่
สี่
สี่ โอ้ห้าตัวพุ่นน่ะ
ห้า อืม
ปาดรอบเช้าได้ห้ากลางคืนก็ได้ห้าเอียน
นั่นนะ
เอียนสิบตัว
เจ็ดแปดตัวตัวนี้
โอ้ย แปดตัว
นะ
แปดตัวกลางคืนได้ กลางคืนก็ได้แปด
เออ
เนาะ โอ้สิบหกตัวพุ่นน่ะแต่เอียนก็สิบตัวแล้วเนาะ
<laughs> บ่ธรรมดาตัวนี้
โอ้เอียนสิบตัวกลางคืนหาเช้าหาเอียน
ครับ ตัวเป็นตัวนึง
อืมโอ้หมานคักค่ะพี่น้อง
มันมันอยู่รอบนี้
ใครอยู่ได้ได้ปลากับตัวใหญ่เอียนกับตัวใหญ่อยู่เนาะ พุ่นน่ะโอ้ยใหญ่แห้ง
ย้อนตัวนี้แหละ
<laughs> อยากพอจังสีหน้าเนาะเถาเนาะจักสี่หาตัวคือสิคักเนาะ
เฮ้ยมันคักละ
เออ ปะเฮาเอาปูปลาไปเก็บค่ะเดี๋ยวจังถ่ายกินข้าวแลงนำกันเนาะค่ะพี่น้องจังไดมื้อแรกนี่ก็เมนูเอียนแน่นอน
แน่นอน <laughs> จัดให้พ่อเฒ่า
<laughs> จ้าไปเก็บเลยเฮาถ่ายกินข้าวแลงนำกันค่ะ
มา ใส่นิดเลย
จ้า
ใส่มึงดูเดือดไป อู้เดือดคักแล้วเถอะ ใส่มึงดูปลา
เดือดก็สิลงเลยแล้วอุ้ย
เฮ้ย อุ้
โอ้ยเฒ่าเดี๋ยวเขาตกใจเบิด
ย
<laughs>
ตกใจปลาไหลไง
ใหญ่แฮงอีหลีเนาะพุ่นน่ะอุ้ยต้องตัดครึ่งเพราะว่าสิแบ่งเป็นสองถ้วยค่ะ
เอ้ยคุณนะครับ เออ อืม บุ้ย
มันจังบ่ยาก
เอ้าใหญ่หลายก็ลงหม้อไป
<laughs> ตกใจเบิดเฒ่าต่ำโอ้
เออ ธรรมดาช่วงนี้คุยได้เนี่ยได้แต่ของใหญ่ๆอยู่
ช่วงนี้ช่วงหมานบ่เฒ่า
เออ คุยทับทางอุดรแน่นอนช่วงนี้เนอะ
<laughs> ถ้าอยู่เอียนบ้านเฮามันบ่หัวโปเนาะเฒ่าเนาะ
เออ เมียน ปรุงครับมื้อนี้ต้มเนาะมีแต่ต้มโคโลเลย
<laughs> ปรุงเลยเฮา จ้ะ อืม
เพราะว่า มื้อนี้เฮาอั่นสิตุ้มโฮมนะ
จ้า
หมวดทางอันน้าสาวเพิ่นก็สิมีแนวกินมาเอิ่นมาเสริมอยู่
จ้ามีแกงหน่อไม้มีหลายอย่างอยู่ค่ะ
เออ ปลาแดกนะ
บ่ได้เลยใส่แต่ปลาแดกกับเกลือ
อุ้ยคือขูรูอยู่แท้ เหลืองอุ้ยหุยดีขนาด
เออ <laughs> มันถึงน้ำมันอันนี้มาเดี๋ยวสิปิดฝา
เออ เอาปิดฝาบัดครับ
ต้มให้มันเปื่อยๆก่อนบัดนี้จังโหระพาจังสิลง
ขอบคุณนะครับโหระพาเฮา เอาไว้สุดท้ายเนาะ
จ้ะขาดบ่ได้เลย
ไป
โอ
โอ้ยเปี้ยคักเลยปะนี่
ย เปื่อยคัก
เอ้า
หนังจนฟูขึ้นแบบนี้ นะ ลงไปเลย
มันแนวหอม
ขาดบ่ได้ตัวนี้
ข้าวเดียวยุบเนาะ หอมห่วยๆบาดนี้โอ้ยมันคนแห้งมันเปีย
ไฟมันห่อนเด้ <laughs> มาปิดกันเด้อจังสิย่อลง
ไปครับ ว้า
เออ
เรียบร้อยครับ
ได้ลาว
โอ้ขนอุตัวดีขนาด
แกงหน่อไม้มื้อนี้แกงใส่
ว่าคันคุณ
อันอิหยังเกาะ
ผักกะแยง
เออผักกะแยง
คันคุณอุตวนเสียวเราได้รู้พ่อกระเบือ
อืม เกียงใส่ผักกระเยง
แม่นแกงใส่ผักกะแยง
โอ้ใส่เบิ่งกันต้มปลาไหลเฮา
คุณพ่อซื้อรถบ่จ๊ะพ่อ
น้ำกันนะ
สุรส สุรสก็ใส่อยู่ใส่บ่หลายดอก
อืม
อืมโอ้
จะไปได้น้ำใหม่สดมาใส่เอ่ย
หน่อไม้อยู่หัวหน้าเด้หน่อเลี้ยงเด้โอ
เอ้ย้
โอ้
ยท่อนหัว
เพราะว่าหน่อไม้อันธรรมศาสตร์คือยังมันเสาออกแล้วแม่นเหรอว่าแม่น
อืมแต่หัวครับ
แม่น
มันเป็นไม้ไม้แบบเฮ็ดข้าวหลามล่ะ
นี่นี่คือ เหตุผลที่ข้อยตัดเครื่อง
โอ้สิแบ่งสองถ้วย
แม่นตัวใหญ่มันข้อยแบ่งเป็นสองถ้วย
อืม เอาซุ่มซุ่มหน่อยแยกไปบัด
ตัวน้อยก็ตัวน้อยก็ถ้วยละตัว
เอาเว้าถึงเอียนหญ้านี่มันยังอันอันมันมันอันนี้ล่ะสมบอก
มีอยู่เลยครับ
เป็นหยัง
ฮะมันกินอันนี้สมบอกมันมันน้ำอยู่ทั่วที่นะ
หืมตัวตัวอยู่ก็มี
โอ้ที่แรกก็คิด
ฮะ
เออที่แรกว่ามันไปนำไร่นาดอกติซั่นดอก
บ่ไปได้ลูก
ตัวอยู่ก็มีตัวไปก็มี
แม่นเพราะว่าน้ำมันเต็มให้หน้านะ
มันก็อันอยู่ที่มันซ้ำกับคนนี่ได้อยู่เฮือนซ้ำคนอยู่เฮือนนี่เลย
เอาสดน้ำบัดนี้
อืม
เฮือนนี่ได้อยู่หัน
เอ้ย
เครื่องแบบหลายเลย
ได้เอียนก็ได้
อะ
แบบหอมเลย
เรียบร้อยครับ
พอจะเอาหัวหรือหาง
เดี๋ยวจะดูก็มาโดด
เอาสีเอือกกันมาแล้วว่ะ
<laughs>
มามาค่ะพี่น้องกินข้าวแลงแซ่บๆนำกันค่ะ
มามาพี่น้องมา
มาเลยจ้า
มาเด้อมาเด้อ
แซ่บบ่ตาหน่อย
ของโปรดเนาะ
ของโปรดนี่
สดน้ำก่อนเลยอืม
แต่สิกินแกงหน่อไม้มามีเอื่อยกับมีอ่อนตู่ในบ้านแกงแสบ
สดน้ำร้อนๆก่อนเลย
นี่เนี่ย มึงเนี้ยตอนเอียนผม
เป็นได นี่
มึงเนี้ยผมตอนเอียนใหญ่
อุ้ยทอนเอิกมันเลยพอจักเลยพอนุ่มๆเลย
โอ้ย หนุ่มๆ
มันบ่พาเวทจมหมออย่างใหญ่ว่า
เว้ยมิดดำ
คนคนหาว่าซั่นครับ
โอ้ย
อืม
โอ้ย ใหญ่ปาน
ใหญ่แฮง
ใหญ่ปานสิแม่นแน่ลูกเอ้ย
อืม อืมเป็นได ต้องกินพวมหอนเด้มันจังแซ่บมึงมันลวงปากพ่อเฒ่าเบิ่งแหน่พุ่น
เดี๋ยวว่าหอดหลายสิกินบ่เสียเด้
มื้อนี้เราบ่มีตำบักหุ่งเนาะแต่ว่ามีมีแจ่วปลาแดก
อืม
เนาะ
โอ้ย
อ่ะพอตามเมียน
<laughs> เป็นไงบ่
ทั้งเจ็บทั้งห่อนเว้ย โอ้ยดวกดินนะ
บางหานี่หัวควนพ่อเฒ่าบัดสิลวกปากเจ้าของเด้อบัด แต่ว่ากินของม่วนนี่ อืมมันต้องกินร้อนๆเนาะมันจั่งแซ่บเนาะ
อืม อืม
อืมป๊าดตัวใหญ่แรงค่ะพี่น้อง
บนโป่งแล้วบ่เริ่มโป่งแล้ว
ก็พ่ออยากขอล้างเลยพ่อปีนี้
โอ้ยอย่างจะได้กินในตัวมีก่อนอยู่
เนื้อแบบนุ่มๆเลยแบบฟูๆเลย
เพียงไม่เจ็บครับ
มันกินง่ายเด้
ตาน้อยๆนี่เอื้อยว่าตาน้อยมากินข้าวแลงนำเอื้อยบ่ว่าซั่นส่งรูปเอียนใหญ่ไปให้เบิ่งไปจ้าว่านะ
มันบ่มีกลาง
ฝนตกก็บ่อยู่บ่เนาะ
เออฝนตกก็บ่อยู่
มันบ่มีกลางเนาะ
เออม่วนตัวน้อยๆมันนี่ ป้าผัดเผ็ดให้โฟเกนโฟเกนบ่ได้มากินนำมื้อนี้ งานหลายแฮงป้าว่าซั่นป้าก็เลยผัดเผ็ดให้ใส่กระดูกกองจูนพูนว่าซั่นแม่ว่า <laughs> กองข้าวเบิดเครื่องกองป๊าดเบิ่งค่ะพี่น้องเนื้อมัน ขาวจูนพูนเลย แบบฟูๆเลย ต้มใส่ใบขามอ่อนเด้อมื้อนี้
ว่ามันสิเป็นเครื่องโหลเป็นโหลบ่พี่ยา
แซ่บคัก
ตัวนี้แหม
ผมว่าเกือบโลอยู่ครับ
มันตัวใหญ่เออตัวใหญ่แฮะ
อืม เปื่อยดีดีเนาะพ่อเนาะ
โอ้ยเปื่อยดีแฮง
อืม
ต้มเรื่องโม่งเหลือก็เปื่อยดีเลย
อืม ต้มข้าวเดียว
ต้มข้าวเดียวก็เปื่อยแหม
ฮะ
อืม
บ่
ถูกใจพ่อตาคัก
มันแม่นแนวสิบ่เปื่อยเดะนี่มันเปื่อยไว
แซ่บคักเว้ย
เอื้อยสุมไฟใส่เด้ตาน้อย
คือหยัง
อืม
อืม
ไอ้เพิ่น
สุมฟืนใส่บักหลายเลย กินแกงหน่อไม้มักกินกับอันผักอีเลิศเนาะ
ไปเลย
มันหอมเนาะตาน้อยเนาะ อืมพากันกินหลายๆโดนๆเด้สิได้มาตุ้มมาโฮมกันเทื่อหนึ่ง
อืม
น้องคนมาตัวกำลังคือยา
<laughs> คิดก็ได้กินโลดบ่ตาน้อย
ได้กินโลด
โอ้หมานอีหลีเนาะหน่อไม้แบบอ่อนๆเลย
มาแฮะ
อืม
บ้านดีอยู่หน่อไม้อันนี้
อืม
แซ่บอยู่ยังว่า
ตุ้ยเอาโลดแม่ กินโลดโดนๆกินเทื่อหนึ่งบ่เป็นหยังดอก หอมๆแกงใส่ผักกะแยง <laughs> แซ่บบ่ <laughs> เอาค่ะซั้นเดี๋ยวกินข้าวก่อนเนาะค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าบ้านนาพาสุขสวัสดีค่ะ
เห็นแต่เขาว่าฝนตกกันเขาจะไปใส่กบในหลายหลาย
คน อืมอีหลีครับหลายแรง
กบหลาย
แต่กินอีพอต้องกินกับโคกโคกนี่กินทั้งกลางเลยมันจะโง่
บ่ถึงใน
เออ <laughs> ไม่ได้เอาพวกสลาดไม่พ่อจ้ากับสลาดด้วยกันตัวนี้